สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่อ้อยจะมานำเสนอเมนู บ้านๆนะคะ ก็คือต้มไก่บ้านใส่ใบหม่อนนะคะ หรือต้นมันเบอรี่นะคะ แซ่บนัวมากเลยค่ะ ไก่บ้านหนึ่งตัวนะคะ แล้วแม่อ้อยก็ซื้อเครื่องในไก่อะค่ะ เป็นตับแล้วก็ตัวกึ๋นอีกครึ่งกิโลนะคะ ตัวนี้ก็จะมีหอมแดงตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ข่า ตัวนี้ก็จะเป็น ผักชี ผักชีฝรั่ง พริกขี้หนูตำนะคะ แล้วก็มีพริกแห้งทอดนะคะสำหรับ ปรุงรสนะคะ เขาจะได้หอมๆ ส่วนตัวนี้เกลือค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรานำไก่ไปต้มกันก่อนค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอย่างอื่นเข้ามาดูพร้อมกันนะคะ นี่หม้อเราจะเริ่มเดือดแล้วนะคะ แม่อ้อยใส่เกลือลงไปก่อนนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอต้มไปสัก สิบนาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่อ้อยค่อยใส่พวกเครื่องลงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีฟองตัวคาวขึ้นมานะคะ เราค่อยช้อนฟองเขาออกแล้วก็ค่อยใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ นี่แม่อ้อยก็ใส่เกลือไปแล้วห้ามคนนะคะ เวลาใส่ลงไปนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดเอง โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ โอเค ทีนี้เรามาช้อนตัวที่มันขึ้นฟองออกให้หมดนะคะ ถ้าไม่ช้อนออกนี่เขาจะคาวนะคะ ฟองพวกนี้ เอทีนี้เรามาใส่ตัวนี้เลยนะคะ ความแซ่บนัวใบหม่อนนะคะ ตามด้วยนี่เลยค่ะ เครื่องต้มยำนะคะ ตะไคร้สี่หัว ไข่สิบแว่นนะคะ แล้วก็ มีหอมแดงค่ะ ใบหม่อนหนึ่งมัด หอมแดงสิบห้าหัวนะคะ อ่าทีนี้รอหม้อเขาเดือดนะคะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ หม้อเดือดเต็มที่แล้วนะคะโอ้โห หอมมากเลย น่ากินไหมคะเนี่ย อันนี้เขาจะเป็นไก่สาวนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่นะคะ ทีนี้เรามาเริ่มปรุงเครื่องกันเลย ก่อนอื่นใส่น้ำมะขามเปียกลงไปก่อนนะคะ ก็จะใส่เข้าไปสามช้อนโต๊ะนะคะ เราจะใส่ทั้งน้ำมะขามเปียกแล้วก็ก็มะนาวค่ะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ หนึ่งช้อน แม่อ้อยใส่มะนาวไป แม่อ้อยใส่น้ำปลาไปสามช้อนนะคะ เพิ่มความแซ่บนัวด้วยผงปรุงรส หนึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะ อันนี้เป็นเป็นมะนาวไร้เม็ดนะคะ ลูกเขาลูกเป็นมะนาวไร้เม็ดนะคะ ลูกเขาก็จะใหญ่นิดหนึ่งแม่อ้อยใส่ไปหนึ่งลูกค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยขอชิมรสชาติดูก่อนนะคะ แซ่บนัวมากเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ ตามด้วยนี่นะคะ พริกแห้งทอด ผักชี พริกขี้หนู พริกขี้หนูตำนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ นี่นะคะ ต้มยำไก่บ้านค่ะ ต้มแบบบานๆแบบไทยเมืองเลย อืม ทีนี้พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Aroijung by อ้อยอิงเขานะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ